โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวดาบ V2 ทั้งหมดในเกม King Legacy Update ที่ 6 นี้นะครับ มีทั้งหมด 7 เล่ม พร้อมสอนวิธีทำด้วยนิดหน่อยนะ พร้อมแล้วก็ไปรับชมในคลิปได้เลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ดาบ V2 เล่มแรก เริ่มกันที่โยรุละกันนะครับนะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลย เป็นดาบที่เท่มากๆ โคตรหล่อ ตอนนี้ผมก็อัพดาบมายังไม่ตันนะ อัพมาแค่ 4,000 เอง เปิดฮาคิ แล้วก็ skill Z ครับ นี่ โคตรสวย ชึบเข้าไป ตีไป 10 hit ครับ damage หมื่นกว่า ต่อไปฮะ skill X skill X นี่จะปาดดาบไป 3 ทิศทางนะ นี่ โอเค ตีธรรมดาบ้าง 1,900 อุ้ยถ้าอัพตันน่าจะ 2,000 กว่าเลยแหละ โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับดาบโยรุ V2 วิธีการทำก่อนอื่นเลยเราต้องมีดาบโยรุแล้วก็สร้อยดันนะ แล้วก็ไปหาตีเรือที่มันจะเกิดทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับ ให้มันได้พลังเขียวขจีอย่างนี้ แล้วก็ไปคุยกับลุง NPC ตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับดาบโยรุ V2 โอเคครับ ต่อไปดาบคู่โอเด้งนะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าดาบ V2 ได้หรือเปล่า มันทำมาจากดาบเฮลสมอร์และดาบอีเทอร์นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลย โคตรเท่ โอเคครับ เริ่มกันที่ skill Z เป็นการปาดคลื่นดาบไปนะครับ 5 ครั้ง โอ้ไม่ใช่นี่หว่า 6 ครั้งเลยเหรอ ต่อไป skill X ครับ พุ่งไปด้านหน้าทำ damage นะครับ หมื่นกว่า skill เท่เอาเรื่อง โอเค ต่อไปตีธรรมดาบ้าง damage 1,900 ตีรัวอยู่นะ ส่วนวิธีการทำดาบคู่โอเด้งนี่ค่อนข้างยาวนะครับ แนะนำให้ไปดูคลิป ในคลิปก็จะอธิบายละเอียดกว่านะครับ คลิปนี้เลย โอเคครับ อันนี้ก็เป็นร้านผมเองนะ Sharky Shop เปิดร้านทุกวันเลย เที่ยงตรงถึง 4 ทุ่มนะครับ ซื้อขายของเกี่ยวกับเกม King Legacy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกดาบของแต่งวัตถุดิบของอีเวนต์ หินเวทมนต์ ผลปีศาจ รับทำของ V2 นะครับ มีของอัปเดตที่ 5 ด้วย แล้วก็มีของอัปเดตที่ 6 นี้ด้วยนะครับนะ ถ้าหากใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคครับ เล่มที่ 3 นะ มูรามาสะ V2 นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยทำ V2 แนะนำว่าไม่ต้องทำนะครับ V1 ดีกว่ามากๆ skill Z กันเลยนะครับ skill Z ปาดไป 3 ทิศทางนะครับ damage เบามาก มันต้องเอาไปตีเจ้าตี Hydra เนาะ damage ถึงจะแรง skill X ครับ 4,900 ตีธรรมดา 1,700 แต่ตีเร็วอยู่นะ ตีเร็วมาก เดี๋ยวผมเก็บเกจขวาล่างให้เต็มนะครับ เดี๋ยวลอง skill ใหม่ นี่แอนิเมชัน skill จะเปลี่ยนไปนะครับ damage แรงขึ้นด้วย ต่อไป skill Z ต่อ เก็บเกจให้เต็มก่อน เต็มละ skill Z ครับ ปาดเข้าไป นี่จะมีหินลาวาพุ่งขึ้นมาด้วย damage แรงขึ้นมากๆ วิธีการทำนะครับ เราต้องทำที่โลก 2 นะ มาที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นนะครับ ถ้าประตูยังไม่เปิดเราต้องไปตีเจ้าก่อนนะ ประตูถึงจะเปิด โอเค มาคุยกับ NPC ตัวคนนี้นะ นี่ ถ้าใครยังไม่เคยทำมันจะบอกให้เราไปจัดการเจ้าทะเลนะครับ 10 ตัวต่อ 1 skill นะ พอเราจัดการ 10 ตัวเสร็จแล้วมาคุยกับมันอีกรอบ มันจะให้เราใช้ 50 มณีนะครับ เพื่อปลุกพลังดาบนะ ถ้าใครอยากทำ2 skill ก็ต้องไปตีเจ้าอีกตัว อีก 10 ตัวดิ โอเคครับ ต่อไปมาที่หอกนะครับ หอกนี้ทำมาจากเคียวนะ เรียกว่าดาบ V2 ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ตีธรรมดากันก่อน damage 2,000 นี่ ตีธรรมดาครบ 4 ครั้งมันจะ warp ไปหาศัตรูได้ด้วย ดูดเลือดได้ด้วย skill Z ครับ พุ่งไปด้านหน้า ปักหอกลงมา นี่ ดูดเลือดได้ด้วย ดูดเลือดได้ทุก skill เลย skill X damage 10,000 กว่า โอเค ส่วนวิธีการทำนะครับ เราต้องมาที่โลก 3 นะ แล้วก็ไปที่หลังเกาะนะครับ วิธีทำหอกนี่ทำไม่ยากนะ แค่ใช้วัตถุดิบเยอะเฉยๆ ใช้วัตถุดิบเยอะมากเลยแหละ มันจะมี NPC ลับอยู่ในหลังกำแพงนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลย ถ้าใครยังไม่เคยทำ เราต้องถือเคียวด้วยนะ เราต้องมีเคียวก่อน ต้องถือไว้ด้วย ถึงจะคุยกับมันได้ นี่นะครับ มันจะไปให้หาวัตถุดิบมาครับ กลายเป็นหอก ถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดก็ไปดูในคลิปได้นะครับ ผมเคยทำคลิปสอนไว้แล้ว สอนทำดาบใหม่อะไรสักอย่างนี่แหละ คลิปนี้เลย โอเคครับ เล่มถัดไปนะ Saber V2 นะครับ นี่ ดาบนี้เลย ดาบนี้นี่ต้องมีค่าหัวครบ 2 ล้านนะ ถึงจะทำได้ วิธีการฟาร์มค่าหัวง่ายๆ ก็ไปหาตีมอน ที่มันยืนอยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ย เราก็จะได้ค่าหัวแบบง่ายๆเลย โอเค อันนี้ skill X นะครับ นี่ damage 11,000 ต่อไป skill Z นี่ตี 24 ครั้งเลยนะ damage 12,000 ตีธรรมดา 1,700 นะครับ ตีไม่ค่อยรัวเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้ skill เท่มากๆ ดาบ Saber V2 ถ้าเราค่าหัวครบ 2 ล้านแล้วเนี่ย ให้เรามาที่ ปราสาทหลังเกาะนะครับ ให้เรามาทางนี้นะ ค่าหัวครบ 2 ล้านแล้วมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ ทีนี้มันจะให้เราไปจัดการ บอสนะฮะ ในปราสาท หลังประตูนี้เลย เราต้องทำลายกำแพงก่อน นี่ บอสจะเกิดทุกๆ 1 ชั่วโมงนี่แหละ ผมจำไม่ได้ แต่ประมาณ 1 ชั่วโมง ถ้าฆ่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวเดิมเลย นี่ มันจะให้เราใช้วัตถุดิบนิดหน่อยนะครับ Aqua Gem กับ กล่องอะไรสักอย่าง แค่นี้เลย เล่มถัดไปนะครับ 3 ดาบ V2 นะ นี่โคตรเท่ โอเค ไปรีวิว skill กัน ดาบนี้ ถูกปรับใหม่มาหลายรอบมาก skill Z ครับ นี่โคตรเท่ skill สวยมากสีม่วงๆเนี่ย skill X damage 10,000 กว่า ต่อไปตีธรรมดา นี่ตีธรรมดามันหมุนได้ด้วยนะ นี่ตอนหมุนนี่ damage แรงมาก ส่วนวิธีการทำนะครับ อันนี้ค่อนข้างยาวนะ 3 ดาบ V2 ไปหาดูในคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ เล่มสุดท้ายแล้วนะ ดาบ Phoenix V2 นะครับ เริ่มกันที่ skill Z นะครับ นี่ damage 7,000 cooldown เร็วมาก skill Z มันสามารถกดค้างได้ด้วยนะ กดค้างปุ๊บ damage จะแรงขึ้นมากๆ นี่ ยิงเข้าไป 16,000 เลยนะ skill X ครับ กดแล้วเราสามารถยิงรัวๆได้เลยนะ กระสุนไม่ลดด้วย ต่อไปตีธรรมดาครับ ตีธรรมดา damage 20,000 เลย โอ้ รัวมาก ยิงรัวมาก โอเคครับ วิธีการทำแนะนำให้ไปดูในคลิปเหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างยาว ดาบนี้นี่เป็นดาบที่ดีมากๆเลยนะ เอาไปลงดันเงี้ย ดันยาก ตีเจ้าตีไฮก็ดี โอเคครับ หมดแล้วสำหรับดาบ V2 ทั้งหมด 7 เล่ม โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ เดี๋ยวก็จะทำคลิปแนวที่มีสาระอย่างนี้มาบ่อยๆ คลิปหน้าอาจจะเป็นหมัด เป็นเผ่า เป็นผล เป็นนู่น เป็นนี่ เป็นนั่น <laughs> โอเค แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ